ใครว่าสบายงานเกาหลี ซ่อมเฮาอีกแล้วครับ โอ้โหเดินมาตรวจบนเฮาเลยครับ ถ้าตกเด็ดขาดเลยนะครับเนี่ย
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง แน็ต เต้ย Chanal นะครับ วันนี้ก็จะมาดูว่าทำงานอะไรบ้าง งานแต่ละวันทำไม่เหมือนกัน ทำทุกอย่างนะครับ เอ้า มอไซค์หาย นี่ก็กำลังจะขับมอไซค์ไปที่หนึ่ง ขับไปอีกเฮาส์หนึ่งนะครับ มีหลายเฮาส์ครับอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยดูครับ คนเกาหลีดำนา ส่วนมากเขาไม่หว่าน ส่วนมากเขาจะดำนาเอา เขาจะใช้รถดำนาเอานะครับ เป็นแถวเลยคนนี้เป็นหัวหน้าของเรานะครับ หัวหน้าหมี โอเค <coughs> งานนั่งทั้งวันครับวันนี้ นั่งอยู่ในเฮาส์ครับ นี่ครับ วิธีทำงานของเราก็ ดูต้น ดูหลุมไหนที่มันมี2ต้น3ต้นแล้วก็เด็ดออก ให้มันเหลือต้นหนึ่งนะครับ เด็ดออกอย่างนี้ครับ ให้มันเหลือต้นหนึ่ง นี่ครับ ให้มันเหลือต้นหนึ่งแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ทำงานแค่นี้ครับ ไม่รู้ว่าจะมีงานทำอีกหรือเปล่า ประมาณนี้ <sighs> เหนื่อย ร้อน นี่ครับ ถอนผักตะกี้ยังไม่ทันเสร็จก็มาเตรียมแปลงปลูกผักแล้วครับ อันนี้ปลูกกินเองนะครับ ไม่ได้ปลูกขาย ปลูกพริกกับปลูกมะเขือ นี่ครับตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่ข้างหน้าให้มันโล่งก่อนให้มันเสมอกันนะครับ โอเคเดี๋ยวทำงานก่อน โอเคครับปลูกงาครับ
โอ้ลึกเกิน
ลึกเกินป่ะ
ไม่ต้องเอาลงลึก
งานเร็ว ยกร่องอีกแล้ว ใช้พลั่วยก
ยับไปอีกก็ได้เห็นมันทางกลางกะว่าให้มันล้มลบล้มรถ
เมื่อยบ่
แต่สิบ่ใครคนถามอยู่บ่
ฮะ เมื่อยบ่
ว่ามึงจกขี้ดินยังบ่พอยังได้มายกร่อง
โอเคครับเดี๋ยวทำงานก่อน โอ้หัวหน้าทำงานดีมากเลย ขยันขันแข็งครับหัวหน้าเรา เสร็จแล้วครับปลูกงา เก็บสัมภาระข้าวของ แล้วก็ ไปทำงานอื่นต่อได้นะครับ ก็ทำงานก็ ทำเรื่อยๆครับวันนี้เดินไปเดินมาหมดวันละสบายมากชิวๆใครว่าสบายงานเกาหลี ซ่อมเฮาอีกแล้วครับ เฮาขาดครับลมแรง ซ่อมเฮาอีกตรงนี้ครับนี่ เดี๋ยวเอาผ้ามา ปิดรูที่มันขาดนะครับ นี่ครับก่อนจะใส่ผ้าต้องแกะสปริงตัวนี้ก่อนนะครับ ถึงจะใส่ผ้าได้ แล้วคลุมผ้า ทับ รอยที่มันขาดแล้วก็เอาสปริงใส่คืนนะครับ งานไม่หนักแต่ร้อน นู่นหักเลย เราจะมาสัมภาษณ์ พี่บาสหน้าโหดของเรานะครับ เป็นไงวันนี้ซ่อมเฮา เป็นยังไง ฮะ มายังไม่ดึกเนาะ เสร็จแล้วครับ วันนี้ก็ทำหลายงานเลย ทั้ง ถอนผักงานสบายปลูกผักงานสบาย มาเจอซ่อมเฮานี่แหละ งานหนักเลยครับ
แม่นะ
โคตรพ่อโคตรแม่หนักเลย ใช่ไหม
ใช่
ดูครับรองเท้าผม เมงมีแต่โคลนเลย สมกับเงินเดือนจริงๆเลยเงินเดือน 60,000 70,000 นี่งานหนักแบบนี้นี่เอง ดีนะครับดูนะครับใครที่แบบ จะมางานเกษตรแล้วคิดว่างานเกษตรสบาย
ดูไว้นะครับ
มันก็สบายบ้างมีสบายบ้างมีลำบากบ้างนะครับ ตามหน้างาน บางทีก็สบายสบายบางทีก็ ลำบากครับ ไม่เป็นไร งานไม่เคยทำให้คนตายหรอกใช่ไหมบัส
ใช่
งานมีทำให้คนขี้เกียจ
ร้อน
<laughs> โอเค โหเดินมาตรวจบนเฮาเลยครับ เดินกันอย่างนี้เลย ถ้าตกเด็ดขาดเลยนะครับเนี่ย โอ้ อยู่บนนี้ลมเย็นมากเลย เร็วเร็ว ตรงนี้บัสตรงนี้ ตรงนี้ช่องนี้ เออช่องนั้นแหละเออ เดี๋ยวจะบอกว่าถึงช่องไหน ก็หลังจากซ่อมเฮาส์เสร็จนะครับ พวกเราก็ผ่อนคลายกันเรียบร้อย แต่ละคนก็นั่งผ่อนคลายกันนะครับ
นี่ขาย
ฮะ ผ่อนคลายเหรอ <laughs>
ขายลุง ไม้มะลำ
อันนี้ไม่ใช่หมอลำนี่ดูหนังนี่
ซีรีส์เกาหลีครับ
ดูซีรีส์เกาหลีอ่ะ นี่เหรอดูอะไร โอ้ดูสาวยิงปืน
ดูหนังโป๊อยู่ไม่ได้นี่
คนโน้นดูหนังโป๊อยู่ โอ้ งานการไม่ทำ ดูหนังโป๊ โอ้ เมื่อยมากวันนี้
สวนอยู่เหร
โอเคครับ
อย่างละต้นสองต้นวะ
เหลือ10 นาทีเลิกงาน
เห็นที่แรกอะ
เดี๋ยวขอไปเช็คความเรียบร้อย ก่อนนะครับ
ว่าก็ไอ้ว่าเนาะ
ถ่ายว่า
ก็ เฮาค่อนข้างจะอยู่ห่างกันนะครับก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไป พี่หมีอย่าลืมยกโปรตุเกสเด้อ โอเค โอ้มอไซค์มีหลายคันครับเลือกเอาเลย นี่ ผมเอาคันนี้แล้วกันขับสบายดี เก่าแต่นิ่มนะครับคันเก่าแต่ว่าขับนิ่มดี ก็เดี๋ยวเลิกงานไปผมจะไปปลูกผัก ตัวนี้เลยเป็นผักคะน้าของเกาหลี เอาไว้ผัดคะน้าตอนเที่ยงนะครับ เมนูง่ายๆ โอเค บรรยากาศยามเย็น ลมเย็นๆ นี่ครับ ทำงานมาก็ งานที่นี่มันก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่ว่ามันก็กระจุกกระจิกครับทำโน่นบ้างนี่บ้างมันไม่ได้เป็นแบบ เป็นหน้าที่แบบ เป็นหน้าที่เจาะจงไปเลยครับคือทำแบบอันนู้น ทำอันนั้นทีอันนี้ที เล็กๆน้อยๆครับ มันจะไม่ได้แบบแบ่งหน้าที่ของใครของมันเลย ลมแรงครับวันนี้ เดี๋ยวเดินเช็คความเรียบร้อยก่อนเลิกงานนะครับ เดินดูว่า มีเฮาไหน ยังไม่ปิดประตูเฮาไหนผักแห้งอะไรอย่างนี้พรุ่งนี้จะได้บอกคนที่หยุด ได้ถูก เพราะว่าอยู่นี่เขาสลับกันหยุดนะครับ มีคนงานอยู่6 คน สลับกันหยุดเสาร์อาทิตย์ผมจะหยุดวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ อีกทีมหนึ่งเขาก็จะหยุดวันเสาร์ ผมก็หยุดวันอาทิตย์ นี่ครับเราก็ต้องเดินเช็คความเรียบร้อยนะครับ ว่ามีผ้า ข้างบนยังปิดอยู่ไหมถ้ามันยังปิดอยู่เราก็ยกขึ้นคืน ก็นี่ครับ อย่างเช่นอย่างนี้ครับผมเดินมานี่ ผม ตอนแรกผมว่าจะให้ เพื่อน ที่ทำงาน ว่าจะให้เพื่อนที่ทำงานคนตะกี้มาเช็ค ผมก็กลัวว่า เขาจะดูไม่ครบนะครับเพราะว่า <laughs> มันขี้ลืม ก็เลยต้องมาเช็คเองเพราะว่าเดี๋ยวโดนเฒ่าแก่ด่า เพราะว่าเฒ่าแก่เขาจะไม่ด่าคน เขาจะไม่ว่าคนที่มา เขาจะไม่ว่าแบบลูกน้องนะครับเขาจะมาว่าหัวหน้าครับว่าหัวหน้าไม่เช็คให้ดี ซึ่งผมก็เป็นหัวหน้าอยู่ที่นี่ก็เลยต้องเช็คให้ดีก่อน เพราะว่าเฒ่าแก่เขาจะว่าผม ถ้าเกิดผมเช็คไม่เรียบร้อยเขาก็ว่าผมนะครับเขาไม่ได้ว่าลูกน้องเขาจะว่าผม ถ้าเราทำผิดเราก็ต้อง ยอมรับในความผิดของเรา แต่เท่าแก่ก็ไม่เคยว่าหรอกครับ ส่วนมากก็จะบอกว่าที่หลัง ก่อนจะเลิกงานให้ดูดีๆนะ เช็คดีๆหน่อยนะ เลิกงานก็ให้ดูความเรียบร้อยหน่อย เขาจะไม่ค่อยว่าแบบไม่ค่อยด่า เขาไม่ด่าหรอกเท่าแก่ เขาจะบ่นครับ เพราะว่าเขาแก่แล้ว ถามว่าผมเคยโดนเท่าแก่บ่นไหมอยู่นี่ โอ้ผมโดนบ่น ประจำครับ หลายเรื่องเลย แบบอย่างเช่น ผมขี้ลืมบ้าง ดูงานไม่เรียบร้อยบ้าง อย่างเงี้ย แกก็บ่นให้ผม บางที แกก็เป็นคนผิด ผมก็บ่นให้แก บางทีทะเลาะกับเท่าแก่นี่ ไม่คุยกัน3 วันก็มีนะครับ นี่ครับ เดินปิดประตู ข้างหน้าเสร็จแล้วก็มาข้างหลังต่อ อยู่นี่ถามว่าทำอะไรผิดพลาดรุนแรงนะ ผมว่า ผมขับรถเฉียวรถของคนเกาหลีนะ ที่ผมคิดว่า ผม ทำแบบผิดพลาดมากเลย เพราะว่าผมมัวแต่เล่นโทรศัพท์ครับ คือจริงๆมันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะ แต่มันเป็นเพราะความประมาทเอง ความประมาทของผมเองครับ เพราะว่า ไม่ได้ดูกระจกครับ ออกจากโรงจอดรถเลยก็ออกจากโรงจอดรถ ออกจากโรงจอดรถปุ๊บ ลืมดูกระจกข้างๆครับ แล้วล้อหลังมันไปเฉียว รถคนเกาหลีครับ สีถลอกเลย ก็เดี๋ยวเอาไว้มาเล่าในคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาว เดี๋ยวทุกคน ดูนานแล้วมันจะเบื่อ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวขอ ไปรดน้ำผักก่อนนะครับ รดน้ำผักแล้วก็ปลูกผักก่อน แป๊บนึง โอเคนะครับ เดี๋ยวรดน้ำก่อน รดน้ำแตงโมก่อนครับ อู้ แตงโมผม จะให้ดูนะครับ ออกลูกแล้ว นี่ครับ ออกลูกแล้วนะครับ จะได้กินแล้วนะครับ ลูกมันดูแบบค่อนข้าง ยาวๆหน่อยนะ ผมไม่เคยปลูกแตงโมนะครับ ผมไม่รู้จะปลูกยังไง ปลูกไปมั่วๆมันก็ออกลูกเอง เวลาถ่ายคลิปที่ไรนี่ ข้อความโควิดมาทุกทีเลย มีแตงโมกับ ชาเม แตงไทย ผมก็จะพยายามถ่ายคลิปมาให้ทุกคนได้ดูทุกวันทุกวันนะครับ ไม่รู้จะถ่ายอะไร <laughs> แต่ละวัน ถ่ายแต่เดิมๆ อะไรนี่ มีผักบุ้งด้วย รดเขาหน่อย เห็นเขาว่าถ้าเด็ดดอกมันออก มันจะ โตไวใช่ไหม ผมจะเด็ดดอกออก เด็ดทิ้งไปเลย โอ้ ใบไหม้ครับนี่ มันจะสวยไหมเนี่ย เดี๋ยวเด็ดออกก่อน เด็ดดอกออกก่อน อันนี้ผม ไม่มีความรู้นะครับ ผม เห็นพี่สาวผมทำอยู่สวนแตงโม เห็นแกชอบเด็ดดอกมัน ผมก็เลยจะเด็ดตาม นี่ครับ เด็ดออกเลย เพราะว่า มันอาจจะ เดี๋ยวมันจะเอาสารอาหารไปเลี้ยงดอกมันหมด แล้วมันจะไม่มีสารอาหารมาเลี้ยง ลูกแตงโม นี่ครับ เฮ้ย จะได้กินแล้วครับ ออกมา2ลูกแล้วนี่ เจอ2ลูกแล้วนี่ เด็ดดอกออก เด็ดออกให้หมดเลยครับ นี่ จะได้กินไวๆ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ในเกาหลีดูอยู่ก็ ถ้าอยากได้แตงโม ถ้าไม่ต้องอยากได้แตงโมแบบไม่ต้องไปซื้อในหมานี่ เดี๋ยวผม ส่งไปให้เลย ผมส่งไปให้ฟรีเลย โอนแต่ค่าส่งมาให้ผมก็ได้ เดี๋ยวผมจะส่งให้กินฟรีๆเลย โอ้ คลิปนี้ยาวเนี่ย ถ่ายมานานละ โอเค เดี๋ยวไปนอนต่อ ความสุขหลังเลิกงาน ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรพี่ ลักขโมยกระเทียมตามหมดแล้ว หันหน้ามาดิ ถ่ายรูปหน่อย หนึ่ง สอง สาม เจ๊ เอาไหมพี่หมี เอาไหม เอาไหมบ้าน เอาไหม เอาไหม ถ่ายพ่อพี่หมีด้วย ความสุขหลังเลิกงาน หนึ่ง สอง สาม เจ๊ โอเค โอ้ ลมเย็นดีอะ
ผมภาคภูมิใจในหลวง กอดีเว้ย
ดูครับ
หาเก่งกอนี่เว้ย
นี่ก็จะได้นี่ก็ออกดอกแล้วนะครับเนี่ย ออกดอกแล้ว เมื่อวานรถยาไปสวยเลยว่ะ คณะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พามาดูงานวันนี้ว่าเราทำงานเหนื่อยแค่ไหนแล้วก็ เลิกงานมา เราทำอะไรกันบ้างนะครับก็โอเคบ๊ายบายยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไปแล้ว
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As